ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่องสั่งชีแนลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายดีแทคนะครับ ก็จะมีในกันทั้งหมดเจ็ดตัวเจ็ดรหัสนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับหากพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต ดีแทคตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตดีแทคตัวที่หนึ่งกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน หนึ่งห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งาน นานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สามนะครับ เน็ตตัวที่สามกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน แปดห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่สี่นะครับ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจัน เก้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานเจ็ดวันนะครับเน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันสามเก้าเก้าดอกจัน ห้าสามสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ต ความเร็วสิบกิกระยะการใช้งานนานถึงสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ดนะครับตัวสุดท้าย รหัสเน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันหนึ่งศูนย์สองดอกจัน แปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ